โอ้สวยสะดุดตาสะดุดใจเหลือเกินครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ตี๋เล็กสายมัน พามาชมรถเทรลเลอร์หล่อๆสวยๆอู่ช่างพลนะครับ ใกล้กับปั๊มพีที พิกัดก็บ้านซาดตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ถนนเส้น ชุมพลบุรีพุทธไทยสงฆ์ ออกจาก บ้านซาดตำบลเมืองบัว มาฝั่งอำเภอชุมพลบุรีครับ อยู่ระหว่างบ้านโรงเรียนเมืองบัววิทยา กับบ้านโคกเพชรนะปากทางบ้านโคกเพชร ข้างทางเลยครับ นี่ป้ายตัวเบิ่มเทิม ตรงข้ามกันครับฝั่งโน้นก็จะเป็นอู่ ช่างมืดไดนาโม สวยเหลือเกินสะดุดตาสะดุดใจเหลือเกิน สีสัน ชมพู ตัดกับ ชุดแต่งนี่โอ้โหต้องบอกเลยครับ สวยงามมาก อู่ช่างพลนะครับ จำหน่ายรถเทรลเลอร์6ล้อดำ นะ063 889 8317แล้วก็อีกเบอร์ครับ 061 105 66ขออภัยครับ6067นี่2เบอร์ติดต่อ ถ้าเกิดอยู่ไกลก็โทรเลยครับอยู่ใกล้ๆก็มาดูเลยครับ มีทั้ง6ล้อ10ล้อ รถเทรลเลอร์ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูรถเทรลเลอร์คันนี้ครับ นี่ครับเสี่ยเปาสวัสดีครับ เป็นยังไงเสี่ยเปา
ยังไง
กิจการเนี่ยขายดีหรือเปล่าทุกวันนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ขายดี
คันนี้มีเจ้าของหรือยังเนี่ย
ยังครับผม ยังโสด
อันนี้คือ
เพิ่งเสร็จใหม่ๆกิ๊ก
อันนี้เขาเรียกอะไร
10 ล้อแท่นเตี้ยหรือ10 ล้อแคะครับ
โอ้10ล้อแคะ
ผม
ไหนเขาเรียกเขาดูยังไงว่ามันแคะกับมันสูง
อันนี้มัน แท่นเตี้ยของแท้ครับ6 น็อตครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ 8 น็อต
6น็อต
ครับผม ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆเลยยังไม่ได้ทำสีนะ
ภาษาบ้านเราเขาเรียกแท่นเตี้ยใช่ไหม
ครับผม
แล้วภาษาบ้านไหนเขาเรียก อะไรนะ <laughs> แคะ10ล้อแคะ
ทั่วไปแล้วครับ <coughs> แถวบ้านเรียกง่ายครับ10 ล้อแท่นเตี้ย
อันนี้จะเป็นยางอะไรนะ
<coughs> ยาง
ขอบเท่าไหร่นะ
ขอบ 17.5 ครับใช่
อันนี้กระทะเดิมๆบ่เนี่ยกระทะเดิมๆใช่ไหม
17.5
17.5 แท่นเตี้ยโอ้สำหรับรถเกี่ยวข้าวเหมาะเลยเนาะ
ครับผม
ขึ้นแมคโครได้ไหมเนี่ย
ได้140ครับผม
140เนาะ
ครับผม
ขึ้น200เป็นไง
ไม่แนะนำครับ
ไม่แนะนำ
<laughs> มัน
สวยเหลือเกิน
เหมือนแบบ
อันนี้เขาเรียกสีชมพูอะไรเนี่ยเสี่ยเปา
อันนี้สีชมพูมุกม่วงครับผม
ชมพูมุกม่วง
ใช่ครับ
อ๋อ
เอาแดดมันจะสีจี๊ดจ๊าดมันถ่ายนะ
โอ้นี่ฝั่งโดนแดด
ได้ล้าง ไม่ได้ล้างเลย
โดดเด่นเหลือเกินครับ ขับผ่านมานี่เห็น แจ่มแจ๋วเลย อันนี้เครื่องเท่าไหร่นะ
คันนี้เป็น JO8C เทอร์โบครับผม
JO8C Turbo
สายครับ
โอ้
นาซ่า
ชุดแต่งนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเฉพาะชุดแต่งเนี่ย
ยังไม่ได้คำนวณเลยครับ ก็น่าจะประมาณราวๆสัก น่าจะ6-7 หมื่นได้ครับ
6-7 หมื่น
อันนี้คร่าวๆนะเนี่ย
ไอ้ที่เงาเงาที่ยัง ที่มองเห็นนี่นะ
อันนี้คร่าวๆนะ
โอ
ก็ร้วมราวไฟพวก ป้ายพวกเสาธงพวกทุกอย่างนะครับบางฝุ่น
สุดยอดเลย
ครับผม
ราวไฟ4แถว เป็นสปอตไลท์3แถวแล้วก็ LED นะครับบาตาเน่นี่1แถว กระจกนาซาหลังเต่า สวยงาม
ป้ายรอลูกค้ามาจองครับอยากได้เขียนชื่ออะไรครับจะสั่งได้
อ๋อป้ายนี้ก็มีแล้วแต่ว่ารอลูกค้ามา
ครับ
สมมติว่าผมซื้อก็จะใส่ตี๋เล็กสายมันอะไรประมาณนี้ให้
ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับผม
สวยงามเลยเด้เนี่ย
ก็โหดๆโดดๆไปเลย ยังเหลือกันหมาเลย
ไหนเดินรอบดูหน่อยดิ
อันนี้เพิ่งไปใส่มาสดๆใหม่ๆแคปเลต
ตัวไหน แคปเลนนี่นะ
ครับผม
โอ้เงาแบบ
ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เช็ดเลย
โอ้นี่ขนาดยังไม่เช็ดนะ พิสูจน์หลักฐานนะครับก็ยังมีร่องรอยลายนิ้วมืออยู่
ลายนิ้ว
มีลายนิ้วมือแฝงอยู่
ก็ยังเหลือกันหมาเลดครับ
ไหนกันหมามันอยู่ตรงไหน
เนี่ยนะครับ
ทำไมเขาถึงเรียกกันหมาเสียเป่า
ผมไม่รู้ครับ <laughs> เห็นเขาเรียกตามครับ
ว่า อ๋อมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เอาไปนี้
ยาวใหญ่เลยใช่ไหม
สั่งก็ทำเต็มเนี่ยเลยครับ ให้มันเต็มๆไม่ให้มันโล่ง้
โอ กันหมา
ครับ แค่
กันคนได้ไหม
ได้ เวลาซ่อมก็ลำบากนิดนึง ถ้าจะมุดข้างใน
<laughs> กันหมาอ๋อมันจะอยู่ทรงนี้แนวนี้
ครับผม จะให้มันเต็มๆทั้งสองฝั่ง เพราะว่ามันโล่งฝั่งนี้มันโล่ง
ถ้ามองไกลๆเนาะ ก็จะ
ใช่
โดดเด่นเลย
ให้มันมีเลสมีนี่
อันนี้เราเอาอะไรรองพื้นนี่
อันนี้เป็นแผ่นยางครับ
แผ่นยาง
สำหรับ รอง
โอ้อย่างหนาเลยนะนี่กี่เซนนี่เสียเป้า
น่าจะประมาณนิ้วหนึ่งครับ
ประมาณ1 นิ้วเลย
ครับผมมันนิ่มมันนิ่มดี เวลารถขึ้นรถนี่มันนิ่มครับ
มันเกาะเวลา
มันทนด้วย
รถเกี่ยวมายืนเนี่ยมันทำให้
มันนิ่มนะ
ไม่ไอ้นี่เนาะรถแรงสั่นเนาะ
ครับเวลาทางขรุขระไปเนี่ยนี่มันก็ไม่กระแทกมันนิ่มอ่ะ
มันเป็นยางด้วยแล้วมันยืดหยุ่นได้
ถ้าพวกเขาใส่
นี่ครับข้อดี
มันเป็นไม้มันก็กระแทกเลย
ถ้าไม้มันจะกระโดดใช่ไหม
ครับตามเคยใช้มาครับ แล้วไม้ก็ชอบแตกตรงนู้นเวลาขึ้นมาแล้วก็บิด
อ๋อ เนาะ ตรงหัวมุมนั่นเนาะ
ครับ
นี่มีรางเครื่องมือด้วย ซ่อนเมียน้อยไว้ในนี้ได้ไหม นี่ครับสวยงาม บันไดนี่มองดูเหมือนสั้นๆถ้ากลางไปนี้จะ
3 เมตรครับ
3 เมตร
ครับผมเพราะว่ารถมันเตี้ยแล้ว
อ๋อวางไปนี่3 เมตร
ครับผม รถมันก็แค่นี่นะ
ถึงเอวเนาะ มันสูงเท่าไหร่เนี่ยฮะเสี่ยเปาเคยวัดดูไหมเนี่ย
ไอ้บางฝุ่นตัวนี้มัน น่าจะประมาณเม็ด เพราะว่าบางฝุ่นนี้มัน
อ๋อบางผลนี่สูงเมตรหนึ่ง
เม็ดยี่เอ้ยเม็ด10
เมตร10 เซน
ครับ
ตัดออกไป10 เซนเนาะแนว slope เนาะ
น่าจะ
อ๋อแสดงว่า
เกือบเม็ดหนึ่งครับ
ประมาณเมตรหนึ่งแหละเนาะจากพื้นนะครับจากพื้นขึ้นมาหา
ครับ ใช่
เทรลเลอร์เนี่ย
เดี๋ยวอะไรแข็งแรงครับใช้ยัน ลูกบวช
ใช้ยันลูกบวชเลยบ่
ครับผมเสียบเต็มทุกระบบ
โอ้เชื่อมสวยมาก นี่ครับดูครับ ไปท้าย บั้นท้ายนี่สวยมาก นึกว่าจะสวยเฉพาะบั้นหน้า หน้าก็สวยท้ายก็สวย ด้านข้างก็แจ่มแล้วครับ
หรือว่าจะ มาขอความเห็นเสียตีหน่อยครับว่าข้างๆเนี่ยจะใส่ท่อเพิ่มไหม
อะไรนะ
จะใส่ท่อเพิ่มหรือยังไงครับตรงนี้แหละมันโล่งเกินอ่ะ
ใส่ท่อตัวไหน
เนี่ย ท่อก๋วยเตี๋ยวเรียง
โอ้เลียงมานี่เลยบ่ โอ้มีแต่ลมซ่อนอยู่ตรงนั้นด้วย
บ้านโป่งแท้นะ
สับสามชาได้
บ้านโป่งแท้นะครับไม่แท้เดี๋ยวแม่ตี
คันซีทำไมมันสวยเหลือเกินเนี่ยฮะ
ยิงทรายครับผม
โอ้โห ไม่มีที่ติเลยครับ ดูครับ
จ้ะ
สวยมาก
ยังไม่ได้ทำสีกระทะยางต้องเปลี่ยนเลย
อันนี้เราจะต้องเปลี่ยนกระทะไหมหรือว่าเอาอย่างนี้เลย
ไม่เปลี่ยนครับก็ ล้างทำความสะอาดทำสี อะไร
โอ้ตอนนี้ท่อออกนี่ใช่ไหมเนี่ย สองฝั่งใช่ไหม
ครับผม ก็สองฝั่ง มีชอบเบรกด้วยใส่ชอบเบรกกันด้วยนี่ชอบเบรกอยู่ข้างใน
ไหน
ชอบเบรกเดิมมันนะ
โอ้นู่นนู่นนู่น มีข้ออ่อนด้วยนะครับ กันสั่นครับ
กันแตกครับ
เลดทั้งลำเลยเด้นี่ท่อไอเสีย เอาดูภายในหน่อยดิ
อันไหนก็มีบอกคู่เดียว
ประกอบหรือยังภายใน
ยังรอทำความสะอาดครับ
อ๋อแสดงว่ารถนี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% ใช่ไหม
ครับยัง
นี่ครับ
ก็ติดฟิล์มทำแอร์อะไรเรียบร้อยก็เหลือทำความสะอาดได้เลยครับ
โอ้
ทำความสะอาดแล้วก็เบาะ ใส่เรียบร้อย
สวยงามสวยงามยังไม่ อันนี้ก็คือ ยังไม่ทำความสะอาดแล้วก็
ครับแบบเดิมๆเลย
ฝั่งนู้นเบาะไปไหนนะ
เบาะอยู่ข้างล่างครับ
แล้วก็ด้านหลัง
ทำความสะอาดอยู่
เนาะ สวยงามครับ ภายในสวยเลย ทัศนวิสัยในการมองนะครับนี่
ไม่บังครับ
ระดับสายตาเลยครับ
ไม่บังครับวันนี้เพราะว่ายกสูงนิดนึง กลัวลูกค้าเอาไปแล้ว
โอ้
มีปัญหา
ฟังเสียงหน่อยดิ
ได้ครับไม่รู้จะติดไหม
เดี๋ยวเสียเปาจะพาฟังเสียง
ไม่รู้จะติดไหม
โอ้โห โอ้สุดยอด ยกหัวดูได้ไหมเนี่ย เอายกหัวดูหน่อย เปิดหัวหน่อย
ก็ใส่สายรับรถ
นี่ป่ะ
ใช่ ก็โครงซิ่งครับเนี่ยโครงซิ่งเรียบร้อย โครงซิ่งไม่เก
โอ้โห
หลังเบอร์60ตัวเดิม
นี่ครับ เบอร์เท่าไหร่นะ นี่ เนียบเลยครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น
คัสซีตรงรุ่นครับผม
นี่
1G 1G
สวยๆเนียนๆ โอ้โห
แรง
โหถ้าแรงขนาดนี้นี่ ขึ้นรถเกี่ยวต้องล็อกโซ่ดีๆใช่ไหมไม่งั้นรถหายตามทางไหมเนี่ย
<laughs> เอาเพิ่มความแรงกว่านี้ก็ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
โอ้ สุดยอด วางหัวลง ตัวนี้ก็คือยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ยังไม่เรียบร้อย 100%
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
80มันก็เหลือแค่ทำความสะอาดแล้วก็พ่นสีตัวกระตังนะครับ
80% ภายในก็เหลือเบาะเหลือ
ครับผมทำความสะอาดแล้วก็ใส่เบาะเรียบร้อยแล้ว
ภายนอกก็อย่างที่เห็นแหละครับ
แล้วก็เกือบแล้ว
เหลือใส่กันหมาแล้วก็ ทำสีบางจุด
ครับผม
คันนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่นะ
ตอนนี้มันเป็นเพลาเดียวนะครับผมจะบอกก่อน
โอ้นี่เพลาเดียวใช่ไหม
ครับผม เปิดอยู่ 850,000 ครับ
850,000 บาท
ครับผม ไอมันมีเสื้อเพลาของสองเพลาอยู่เขาตอนมาครับมันเป็นสองเพลาแล้วเขาตอนมันเหลือเพลาเดียว
อ๋อ
ถ้าเราจะทำสองเพลาก็ซื้อแค่เฟืองท้ายกับเพลาข้างมาใส่ครับ ครับผม
ง่ายมาก
<laughs> ก็หาอยู่ <laughs>
perfect เลยนะเนี่ย
ครับผมตอนนี้ยังรอตังค์ก่อน <laughs> รอตังค์ไว้หาซื้อก่อน
ถ้าอยากได้เพลาเดียวตอนนี้ก็คือ เรียบร้อยเลย
ครับผม
ในราคานี้
อยากได้สองเพลาคุยกันอีกทีครับ
ตามเบอร์โทรเลยนะครับเบอร์โทรเบอร์อะไรเอ้าอีกครั้งหนึ่ง
เบอร์ผมนะเบอร์ 0611056067
ตามเบอร์นี้นะครับส่วน
ครับผม
inbox เฟซบุ๊ก
ก็ชายเปาหกล้อซิ่งครับอู่ช่างพลวงเล็บอู่ช่างพลนั่นเองครับ
ชายเป่าหกล้อซิ่งวงเล็บข้างหลังนะฮะอู่ช่างพลด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปก็หน้าหล่อๆนั่นแหละ
ถ้าให้ดีครับมาดูรถที่อู่เลยนะครับ
ครับผม
นี่
ยังไม่ได้ล้างนะล้างเลี้ยมกว่านี้อีก
ฮีโน่ไม่กล้าเท่าไหร่นะ เครื่องอะไรนะ
JO8C เทอร์โบครับ
JO8C Turbo
ครับผม
สวยๆ งามๆ
ครับผม
80% ใครมาซื้อชื่อของท่านก็จะอยู่บน
ได้
หลังคา นะครับบนป้ายนู่นแหละ สวยงาม โอเควันนี้ขอบคุณเสี่ยเปามากให้ข้อมูล
ครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่ช่วงหน้าเดี๋ยวเสี่ยเปาจะพาไปทัวร์ในอู่
เดี๋ยวเสร็จอีกทีเดี๋ยวบอกเสี่ยตีมารีวิวใหม่ครับ
โอเคครับผมตามนั้นครับลาไปก่อน สวัสดีครับ
เดี๋ยววัยรุ่น